มาฮอดแล้วครับทางเลี้ยวเขา ตาดแซ่พระแซ่ป่องไล ระยะ1 กิโลเมตรครับ อลังการงานสร้าง ครั้งหนึ่งในชีวิตครับได้ยินแต่เขาเว้าได้ยินแต่เขาว่า ป๊าดคือเป็นตาแซ่บแท้ กินแล้วหรือบ่
แล้วแล้ว
ป๊าด บ่ทันติซันนี่ สถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของ คนไทยครับคนไทยสิมักมากครับแซ่พระแซ่ป่องไลผมเบิ่งแล้วหน้ากว้างก็สิประมาณสัก โอ้หลายร้อยเมตรอยู่นี่ โอ้อลังการงานสร้าง ผมว่าหน้านี่ก็งามไปอีกแบบเลยครับแต่ว่าคันเป็นหน้าแบบว่าเดือนหนึ่ง หรือว่าเดือนที่แล้วเนี่ยครับ เดือนที่แล้วเดือนก่อนนี่น่าจะโอเคครับฝนน่าจะมีน้ำแบบ เต็มหน้าผาตัวนี้นะครับน่าจะมีน้ำเต็มหน้าผาตัวนี้ กระดอกกระเดียจอดรถล่างเลย โอ้รถใหม่เลยตัวนี้ อันนี้มาออกบ่ดนได้นี่เนาะ ออกมาเพื่อก้นมันโดยเฉพาะเพื่องานนี้เลย จอด <laughs> บรรยากาศน้ำตกครับ
ควรถ้าจะสดหนัก
โอ้กระดอกกระเดียพูด ผมไปอาบน้ำกัน โอ้อลังการงานสร้างหน้าฝนนี่คือจะคักเนาะ ก็จะแบบนั้นแน่หรอ อู้ทางในเนี่ยเป็นถ้ำเป็นเทิบเป็นหน้าผาเลยครับเนี่ยกระดอกกระเดียโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอากันบ่ โอ้ กระดอกกระเดีย <laughs> โอ้ น้ำพานหินครับน้ำตกครับสุดยอดครับอลังการงานสร้างน้ำตกแซ่พระครับ ไปแล้วผมไปอาบน้ำกัน บาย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  เมื่อแล้วเมื่อแล้ว <laughs> ไปทางนี้บายบาย ไป เมื่อแล้วเมื่อแล้ว เจอกันใหม่ รอบหน้าจะมากินข้าวน้ำเด้อ
ได้ จะได้น้องมันนี้มาบ่ทัน
<laughs> สามารถจะเอารถลงมาแล้วก็สามารถที่ย่างมาใกล้ชิด ย่างมาอาบน้ำย่างมาอาบน้ำย่างมากินข้าวปลาย่างมาตั้งแคมป์อยู่นี่ได้แบบสบายเลยครับนี่เห็นบ่ครับสังเกตบ้างครับ ทีมงานทางนี้กำลังอาบน้ำอาบในกันสุดยอดบรรยากาศครับก็เชิญชวนทุกคนครับเชิญชวนทุกคนมาท่องเที่ยวกันได้ครับเมือง สนามไส้แขวงอัตตปือสปป.ลาวครับน้ำตกแซ่พระครับ เซพระไปทางนี้บ่ อีกไกลบ่ อีกไกลว่าท่าน แม่นบ่ถามไปเลยบ่ โอ้โอ้ได้อยู่เฮือนใหม่คักเนาะ โอ้ยว่าซั่น ฮะ โอ้ยมันแต่เฮือนงามๆเว้ย แม่นบ่ โอ้คักอยู่ได้เบิ่งแต่ละหลัง เฮ็ดเอาเองบ่ เองเลยเขาเฮ็ดให้เบิดเขาว่า มีน้ำเย็นๆอยู่บ่
ก็บ่ให้ก็มีแต่แต่งเอาเอง
ต่อเติมเอาเองว่าซั่นเถาะ
ต่อเติมเอง
อีกประมาณจักหลัก
บ่ ใช่ค่ะ
เออ ฮะ โอ้ยบ่ไกลดอกซั่น บ่ไกลบ่ไกล
ไปผู้เดียวฮะ
เออ
มีหมู่ไป
บ่มีหาหมู่ทางหน้า อีกบ่ไกลครับไปเรื่อยก็สิมีป้ายอยู่ครับเพิ่นว่า มาฮอดแล้วครับทางเลี้ยวเข้า ตาดแซ่พระแซ่ป่องไล ระยะ1 กิโลเมตรครับ Welcome to เซพระเซป่องไล Waterfall น้ำตกครับ ไป ขอไปเบิ่งกันครับบัดนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ ผ่านมา กะบ่ได้แวะจักเทื่อ มาครั้งนี้ก็จะพาทุกคนไปเบิ่งไปสัมผัสครับบรรยากาศอย่างใกล้ชิด แซ่พระนาแล้งครับ คือแบบว่า หน้าฝนมันก็สิมายากนะครับปลายฝนต้นหนาวคนก็สิมาหลายแต่ผมอยากลองมาเบิ่งกันหน้าแล้งว่าจะมีคนมาบ่นะครับอยากแบบ คือบางทีผมก็แบบถ้าคนหลายๆผมก็บ่อยากมาปานใดนะผมก็เลยอยากลองเบิ่งหน้าแล้งๆนะครับมันสิเป็นจั่งใดครับ ทางก็ค่อนข้างเป็นทางลงไปตามภูมิประเทศด้วยครับ ลงภูครับเสพะ แต่ว่าเบิ่งลักษณะแล้วรถจะเที่ยวหลายนะครับรถก็น่าจะเป็น รถขนมันบางส่วนรถนักท่องเที่ยวบางส่วนครับ ช่วงที่นักท่องเที่ยวหลายก็คือช่วงที่ฝนตกใหม่ครับ ฝนตกใหม่ขี้ตมหลายๆแล้วก็ช่วงที่ปลายฝนต้นหนาวครับนักท่องเที่ยวหลาย ช่วงที่ผมมานี่ก็เป็น เดือน3เดือน3ครับ โอ้มาฮอดนี่ดีแล้วนี่ ทางเข้าตาดแซพระ อันนี้คือทางเข้าตาดแซพระเลี้ยวขวา ถ้าเซปองไล่ไปอีก6 กิโลเมตรครับไปเรื่อยๆ6 กิโลเมตร เดี๋ยวเราเข้าไปเซพระกันครับ ทางลงตาดเอ้าโอ้มีเก็บเงินบ่ สบายดีเท่าใด มีค่าเข้าอยู่บ่ เท่าใด 10,000 บ่ มีน้ำอยู่บ่ช่วงนี้
มีโคไทย
<laughs> มีบ่หลายเนาะ 10,000 เนาะนี่ โดย
ใจ
มีคนมาบ่ช่วงนี้
มีอยู่
อ๋อเรื่อยๆบ่ หน้าได้ฮะ
ก็ห่างกันนะ
บ่หน้าได้คนหลายสุด
เดือน ที่8ที่9เนี่ย
โอ้ช่วงฝนใหม่
แม่นแม่นแม่น
ฝนเบิดว่าซั่นเถาะ
แม่น
หน้าหนาวเนาะสิเข้าหน้าหนาวเนาะ
เออช่วงเดือนที่1ก็ยังมีหลายอยู่น้ำ
เดือนที่1ก็ยังมีอยู่
แม่นแม่น
ส่วนคนมาหลายก็ช่วงเดือน8เดือน9ช่
เดือน9เดือน10เดือน11
วงเขากำลังถอก
แม่นแม่น
ฝนตกกำลังสิเบิด
ส่วนใหญ่ก็แม่น ไทยแหละเข้ามา เที่ยวไทย
คนไทยแล้วมาหลายเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ทางลงตาด อันนี้คือเซพระครับ เซพระ ก็จะมีคนมาเรื่อยๆเพิ่นว่า แต่ว่าก็จะค้างแน่ช่วงนี้ เป็นลำน้ำที่อยู่ในกลางหุบเขานะครับกลางหุบเขา เป็นซอกเขาอุ้ย อุ้ยแบบงามอยู่ได งามอยู่ไดงามอยู่ได โอ้มีคนมาเที่ยวอยู่เว้ยคนอามี จะเป็น พี่น้องทางลาวมาเที่ยว เพราะรถลาว โอ้ อลังการงานสร้างครับ สถานที่ยอดฮิตครับของนักท่องเที่ยว ไทย โอ้ย นักท่องเที่ยวที่มาหลายสุดก็แม่นนักท่องเที่ยวไทยเพิ่นว่า เซพระ กระดอกกระเดียอลังการงานสร้าง ครั้งหนึ่งในชีวิตครับได้ยินแต่เขาเว้าได้ยินแต่เขาว่า อ๋อ โอ้ย ปึ๊บ ป๊าดคือเป็นตาแซ่บแท้ กินแล้วล่ะบ่
แล้วแล้ว
ป๊าด
ว่างยา
บ่ทันติซั่นนี่
เราจะลงถูก
โอ้ยบ่ได้กินน้ำจ้อย
มาแต่แต่นี่
ฮะ
มาท่านเร็ว
มาแต่ไทย
มาไก่เนาะ ใช่เนาะ
มาเรื่อยๆมาแต่คำขามคำมวล
มาต่างแถบอยู่นี่
ฮะ มาเบิ่งก็ซื่อ ป๊าดกระดอกกระเดี่ยเนาะ
ความแล้วว่างยาเนี่ย
เสียดายเด้เนาะบ่ทันได้กินข้าวเพิ่น พวกเจ้ามาไสกันมาเที่ยวมาหยังนี่บ่หรือมาแนวใด
เก็บสวนแล้วแล้วก็
อ๋อ
พากันมาอาบ
เฮ็ดสวนมันพากันมาอาบน้ำกินข้าวแล้วก็สิเมื่อ
แม่นมากินข้าวปลา
โอ้ บ่กินข้าวปลาได้หลายอยู่บ่ใหญ่เรากำลังสิเกี่ยวหมาก ฮะ อะไรขายมันน่ะแหม
บ้าก็มันก็เฮ็ดแบบ
บ่ได้เฮ็ดบ่โอ้ลูกหลานติได้หลายอยู่บ่น้องลา ฮะ
ฮะ
<laughs> ได้หลายอยู่บ่
มา
บ่แม่นหยังสิขอใส่ค่าน้ำมันเมื่อแน่นะจักแสนสองแสน <laughs> ปอดกระดอกกระเดี่ยอลังการงานสร้างอยู่เด้เนาะสมคำร่ำลืออหลี
ตอนนั้นเขาว่า
แซ่พระ บ่โอ้ เอาอันนั้นคือหยังนั่น อุ้ย มีสลิงให้ข้ามด้วยครับ แต่ว่าเป็นสลิงที่เก่าแล้วครับ เป็นลวดสลิงที่เก่าแล้ว เขาน่าจะประมาณว่าเฮ็ดไว้แล้วมันเป็นอิหยังที่บ่คนบ่มาเที่ยวกันนะครับ กระดอกกระเดี่ยโอ้บรรยากาศ เสร็จแล้วเนาะ อลังการงานสร้างครับ สถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของ คนไทยครับคนไทยสิมักมาครับแซ่พระแซ่ป่องไลผมเบิ่งแล้วหน้ากว้างก็สิประมาณสัก โอ้หลายร้อยเมตรอยู่นี่ 200-300 เมตร ได้หลายบ่ขายมัน ได้หลายบ่ขายมัน
ไปหน่อยนึงว่าท่านเดี๋ยวละ
เอามาแบ่งใส่น้ำมันเมื่อเนี่ย
เงินนับ
<laughs> ยังคือสี่มือไปทั้งคุณ
เงินยังอยู่ละ
โอ้กันยังอยู่ห้านอยู่ห้านได้สิไปถามเอาดอก
อยู่ร้านมันยังอยู่ร้าน
<laughs> อยู่ร้านมัน โอ้ยมาประท่านกินข้าวจ่อยเนาะกินข้าวปลาแล้ววะ
มาผู้เดียวบ่
ฮะ
มาผู้เดียว
มาผู้เดียว
เล่นนมมานะ
กระดอกกระเดีย ฮะ
เล่นมากก็มึง
เฮ้อมาผู้เดียวละม่วนสุดแล้วยังบ่ได้ยากไผหาหมู่ทั้งหน้า
อันว่าบ่มีคนมากก็เลยบ่ได้ทานพวกใหม่ทานน้ำในนี้แล้วเนาะ
โอ้ <laughs> ถ้ามีคนมาก็เว้าผู้เดียวแล้วกับน้ำกับพาไปหั่นแหล้ว อ้อกระดอกกระเดียแสดงว่าหน้าน้ำนั้นมันสิมีน้ำโตนมาเบิดเลยแม่นบ่นี่
ต้นหมดแล้วมันยามคน
เต็มเลยหม้องเฮาอยู่นี่ก็สิอยู่บ่ได้แม่นบ่
บ่ได้แล้วมันแห้งเด้ยามแห้งดิเราไปล้าง
เออ ตอนนี้มันแห้งเนาะ
อืม
มายามแล้งก็งามคือกันเด้อครับงามอีกแบบนึงแล้วก็จะมีหม้องนั่งเล่นมีหม้องหยังสามารถที่จะ บ่รู้ว่าเขามาตั้งแคมป์ได้หรือบ่เนาะ
ได้ใช่แล้วเหรอ
ได้อยู่เนาะเฮาก็ต้องแจ้งเขาจังซี่เนาะ
มายามเทศกาลคนหลาย
แม่นบ่
แม่น
ยามช่ว
แบบวันสำคัญอิหยัง
งสงกรานต์สิปีใหม่เนี่ยได้บ่
อู้หลาย
หลายแฮงเนาะ
หลายขนาดเลย
เออผู้สาวหลายบ่
อู้หลาย
เฮ้ย
มีแต่คนงาม
ของงามที่คนไทยเหรอ
เนี่ยงามสาวลาวก็งามคือกัน งามเบิดทุกคนนั่นล่ะว่าแต่แต่งว่าแต่แต้มเข้าไปแล้วงามเบิด โอ้สุดยอดเลยดิอลังการงานสร้าง
มาเที่ยวมาเที่ยวมาลกมันแหละมา
เออ บ่
เที่ยวด้วยกัน
อันนี้คือ ปิดแมทแล้วมันบ่ปีหน้าจังเฮ็ดใหม่จังซี่บ่ อ๋อคือแล้วเบิดแล้วแล้วเบิดสุดสวนแล้ว
ยาก
ยัง
แน่
ข้ากำลังเริ่มลก
แน่
แบบว่าเฮ็ดสวนอยู่ไกลๆนี่
อ๋อผัดสวนนี้แล้ว
พักเที่ยงแล้วก็เลยพากันมากินข้าวปลาแล้วก็สิกลับมื้อคืน
ตากมันตากมันแม่นตากมันปั่นมั้นตากมันแล้วก็มาลิน
โอ ตากแล้วแล้วว่าซั่นทอก็เลยพาต่างกันมาเล่นซื่อๆ
ตากแล้วแล้ว พากันมาลิน
เฮ็ดสวนไกลๆแถว
โอ้ยอาแม่นมีความสุขเฮ็ดสวนไปนำกัน
มีความสุขมันเมื่อยหลาย
กินข้าวปลา
มันทุกข์หลายแล้วก็เลยว่าอยากอันนั้น
พากันขี่รถตอกๆมาอีกอะ
<laughs>
ใส่เวลาว่ามากินข้าวปลา
เออพวกทั้งพุ่นก็ล้างรถทั้งพี่ก็ล้างถ้วย
มันเนี่ย เอารถตอกๆนะ
<laughs> สุดยอดดีครับ
คนเราทุกอย่างแน่นี่แล้ว
เว้ ยบ่ทุกข์บ่ยากดอกยังได้ข้าวยังได้มีกินอยู่
ทุกอย่างกันแล้วบ่ได้อยู่เฮือนดิ
เสียดายมากบ่ทันข้าวเที่ยงเพิ่นครับ
เตี้ยที่
กำลัง
ของโม่ได้
เริ่มหิวข้าวพอดี
ของโม่ได้เขาเที่ยงแน่
เออผู้คักกระดอกกระเดียเนาะ แซ่บบังไลเป็นแบบนี้บ่
เรื่องของไร่งามคนนี้
งามกว่านี้อีกบ่
งามคนนี้หักต่างแต่ว่ามันใกล้
โอ้ย6หลักหนึ่ง6 7 หลักหนึ่งเออเขาเขียนว่า 6หลักครับว่ะ
พกบ่ งาม งามคนนี้ งามมาลี
เออแต่ว่ามาไกล
มันใกล้
โอ้ตัวนี้ก็คักอยู่เด้เนาะ
เดินไป
อันนี้เขาเฮ็ดไว้มันห่างบ่
ว่างนั้นเข้าไฟอยู่สลิง
เออ
เด้
ข้อยว่ามันน่าจะใช้บ่ได้ล่ะข้อยว่า
ย่านี่ใส่บ่ได้
แหมมันขึ้นสนิมเบิดแล้ว
ยานมัน
โอ้ตะกี้เขาโหนตัวนี้พร้อมบ่
บ่รับประกัน ใส่ตัวนั้นนะ
โอ้มีสลิงโหนพร้อมครับปูนไปฮอดปูนเลย
ใส่ตัวนั้นแล้วเขา เขา
โอ้เขาเฮ็ดแบบจับเจืออยู่เด้นี่
อันนี้มันบ่รับประกันบ่เขาเศร้าใส่2-3 ปีแล้วเด้
บ่ น่าจะเบิดรับประกันแล้วเนาะ
มาสิจะมาว่ามาผู้เดียว
ฮะ
จะมาว่ามาผู้เดียว
ก็มาเรื่อยๆไปเรื่อยๆค่ำไสก็นอนหั่น
คือว่ามาแบบมีหมู่มี
บ่มีหยังหาหมู่ทางหน้า ไปเรื่อยๆนี่แหล้วกับเจ้าแหละเป็นหมู่ไปคุยไปเรื่อย
เจ้าแห้ง
พ่อผู้ใหม่ก็คุยไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไป
เออก็แม่น เจ้าแห้งมีความสุขเนาะแบบขี่แต่รถเนาะ
ดี ดีดีไปเรื่อยๆ
เออแห้งบ่ได้เฮ็ดเวียกเมื่อย
ถามว่าเมื่อยบ่ก็เมื่อยอยู่
เมื่อยขี่รถ
แม่นถามว่าม่วนบ่ก็ม่วนอยู่
เออ เออ
ก็มาเห็นสิ่งที่บ่เคยพ้อเห็นคนที่บ่เคยพ้อ
เออ
ก็คุยได้เว้ากับเพิ่นเล่นกับเพิ่นไป
เออ
เออ เอาหันก็มาเบิ่งบ้านน้ำท่วมนั่นนี่ก็เว้ากับเพิ่นไปอู้ฟังเพิ่นเว้าแล้วขนลุกขนาดเลย
เออ โอ้ลงมาเรื่อยๆเนาะ
เออ
เออ
ฟังเพิ่นเว้าแล้วขนลุกขนาดเลย
อา
บ่เพื่อนซ่าน200-300หลังเหลือบ่จักหลังเนาะอยู่หั่นเนาะ
เออ
บ้านหินลาดน่ะ
ก็แม่นที่บ้านเฮ็ดลาดอันนั้น
อ๋อกระดอกกระเดี่ยไปเบิดเลย
น้ำท่วมมัน
คนตาย30เท่าใด31คนบ่แล้ววะ
แม่นหั้นแหล้วของ
แล้วเว้าสู่ฟัง
เออย่นเด้เพิ่นลงเก็บศพเออหาพวกกู้ภัย
เออ แม่ใหญ่ห่านขาได้แล้ววะ
อืม
อู้ข่อยก็ไหลไปข้างในต้นไม้ซื่อได้ข่อยจังรอดมาแล้ววะ
ลาวาบ่
แม่นไหลไปตำแล้วข่อยก็เกาะอยู่หั่นเลย
เออ
ถ้าแม่นต้นไม้ล้มก็คือสิบ่ยั่งดอกแล้ววะ
เออ
เพราะว่าบางคนก็
น้ำมัน
แม่น
ลุกกกไม้
แม่นบางคนก็หากมันล้มแล้วบัดเขาก็ไปเลยนำไม้ทั้งไม้ทั้งคน
เออ
บ่เห็นเท่าข้อมือก็มีว่าซั่น
เออ มันลุกกกไม้แล้วมันแห้งเด้เลือดแตก
บางคนก็ไต่โคมกลางคืนเนาะนำมากลางคืนเนาะไต่โคม
เออ น้ำมันมากลางคืน
โง่มๆแต่คนหั้นบ่ยั่งแหละแต่ว่าโคมยังส่องอยู่หั่นน่ะ
น้ำมันมากลางคืนแล้วเขาบ่ฮู้ว่าสิไปทางใด
เออ ก็สิน้ำอันเดียวกันนี่เนาะมันก็สิเต็มหมดนะฮะ
โอ้มาลาวเลยๆน่ะ
มาเรื่อยๆมาตลอด
เออ มาตลอดเลย
สุดยอดอลังการงานสร้างคันหน้าฝนนี่คือสิแบบอยู่บ่ได้เนาะแถวนี้เนาะน่าจะมีแต่น้ำเต็มหมด
เออมันก็ เออหมดมันก็เต็มหมดมันก็อาบนี่
เออ เออ
หมดแบบว่า คันบ่แห้งเขาก็ลิ้นคันแห้งแล้วก็บ่ทันลิ้นแล้วเขาแนว
เออ เออก็มัน
เออแนวมันสาดมันท่วม
หน้ามันฝนเนาะมันแห้งก็บ่ให้เล่นแล้ว กระดอกกระเดี่ยคักกะดี
เออ บ่เคยมาดอกอยู่มอๆซื่อๆบ่เคยมา
แม่นบ่เจ้าบ่เคยมากันติ
พู้น บ้านก็อยู่พู้นอยู่มอสนามไชพู้น
โอ้
เออบ่แม่นสิว่าอยู่นี่เดะ
ก็บ่ไกลปานใด
เพราะว่าเออก็บ่ไกลปานใดแต่ว่ามาหาอันนั้นเฮ็ดสวนมันแบบว่า
อืม
ทางจ้างสวนเขาหั้นนะ
มาทางเอา
มาเฮ็ด 2 ปีเออมาทางเอาแล้วเขาก็บ่ให้ค่าเสียคนเนี้ยแบบว่าทางป่าให้เขาซื่อๆเด้
เออ อา
แล้วก็เก็บเกี่ยวคือจั่งซี้นี่แหละก็มา
อา
ลกไม้ฟังนี่ฮอดยามลกมาลก
อา อ้อกระดอกกระเดี่ยเด็กน้อยเพิ่นก็ม่วนเพิ่นเดะเนาะ
เอ้ยม่วนแล้ว
เขาก็บ่เคยมากันบ่จักได้จั่งใด
เออพวกวัยรุ่นเขา
ด้นๆเนาะเขานำม่วนเนาะ
เออก็ม่วน
แล้วเวียกแล้วครับเพิ่นพากันผ่อนคลายครับ
อืม
ดอกกระเดี่ย
นี่ ไม่หาย
โอ้แสดงว่าเขาก็เฮ็ดท่องเที่ยวจับเจืออยู่เขามีสลิงมีหยังพร้อม
เออ
มีสลิงให้โหนด้วยครับสังเกตเบิ่งสองเส้นอยู่เทิงแล้วก็มีอันนั้นให้ไต่เนาะตาข่ายต่อไปนี่คันเฮ็ดอีกก็สิบ่แน่เด้ก็สิได้อยู่ได้ครับว่า
ก็รีบ
ก็สิมีคนมาย่างมาโหนอยู่ประจักษ์แหละ
อืม ยามอันนั้นที่เพิ่นได้เงินยาม
ฮะ
บุญยามอันนั้นที่เพิ่นมาหลาย
หน้าฝนหน้าน้ำมาแล้ว หน้าแล้งเด้อครับหน้าแล้งหน้าเที่ยวบ่แพ้กันเฮาสามารถที่จะมาสัมผัสหม่องหน้าผาได้เลยครับแล้วก็มาเล่นน้ำมาหยังได้เลยแล้วก็สิมาตั้งแคมป์ก็ได้ครับเชิญชวนทุกคนครับมาเที่ยวเซพระ แซพระเมืองขึ้นสนามไส้บ่นี่ เมืองสนามไส้แขวงอัตตปือสป.ลาวครับจะเป็นเส้นทางระหว่าง ระหว่างสนามไส้กับปากซอง ถ้าเกิดมาจากปากซองก็สามารถมาได้ถ้ามาจากสนามไส้ก็สามารถมาได้ ถ้ามาจากสนามไส้ก็คือเข้าบ้านหินลาดบ้านน้ำท่วมแม่นบ่ หมู่บ้านห้างบ้านน้ำท่วมครับเขามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาโค้งตามทางไม่เลยก็จะไม่เห็นบ้าน ใหม่บ้านโครงการเนาะ บ้านโครงการ700หลังแล้วก็
บ้านต้องมาจอด
เสร็จแล้วก็เลยมาเรื่อยๆครับก็จะเห็นครับถ้าเกิดมาจาก สนามไส้ ถ้าเกิดผู้ใดมาจากปากซองนี่ผมบ่ฮู้คือกันว่าเขาทางใด <laughs> บ่เคยมาจากทางปากซองครับนาแล้งครับนาแล้งนามากครับนาสัมผัสครับ เพราะว่ามันเท่าจะได้ใกล้ชิดกับน้ำตกครับใกล้ชิดกับน้ำตกแบบสวยแบบงามเลย น้ำตก แซ่ป่องไหลเอ้ยว่าพิษน้ำตกแซ่พระครับ โอ้ยกระดอกกระเดียเบิ่งดิล่ะ โอ้ อลังการงานสร้าง ผมว่านานี่ก็งามไปอีกแบบเลยครับแต่ว่าขั้นเป็นนาแบบว่าเดือนหนึ่ง หรือว่าเดือนที่แล้วเนี่ยครับ เดือนที่แล้วเดือนก่อนนี่น่าจะโอเคครับฝนน่าจะมีน้ำแบบ เต็มหน้าผาตัวนี้นะครับน่าจะมีน้ำเต็มหน้าผาตัวนี้ สุดยอดบรรยากาศ กระดอกกระเดียจอดรถล่างเลย โอ้รถใหม่เลยตัวนี้ อันนี้มาออกบ่โดนได้นี่เนาะ ออกมาเพื่อก้นมั่นโดยเฉพาะเพื่องานนี้เลย มาจอด
กำลังซ้อมเลย
<laughs> ว่าธรรมดาได้เพื่อเสียออกในแต่ละขั้นเนาะ มีเงินห้อมแสนพอได้เนาะ ห้อมแสนบาทพอได้เนาะ กระบะนี่เฮ็ดเองวะ โอ้เพิ่นใส่ไม้แผ่นเดียวเลยนะครับนี่ ไม้อีหยังนี่
ไม่ปากเขาจะเล่นไปปากตัวเท้า
โอ้ไม้เปื่อย
ไม่ปาก
แม่นบ่บ้านคอยห้อยห้องไม้เปื่อย
ไม่ปากก็จะใช้เอาเด็ก
ต้นขาวๆแม่นบ่
ตัว
โอ้บ้านคอยกกเปื่อยเลย ต้นใหญ่ๆฮะ
พวกเพื่อนตาม
แม่นบ่โอ้กกเปื่อยมันสิต่างบ่ โอ้ไม้ปาก มันสิบ่หนักแห้งเนาะ
เป้า
มันสิเบาเนาะ มันจะเป็นแผ่นแบบคือเบาๆแหละครับ เพิ่นเฮ็ดเองครับส่วนมากแถวนี้ก็จะใส่ไม้แผ่นเดียวเลยแผ่นเดียวแผ่นเดียวเบิดเลยเนาะตามเห็นตามอันนี้เขา แผ่นเดียวแอมมาเลย บ่ได้ต่อหลายแผ่นนะครับแผ่นเดียวตั้งขึ้นเลย โอ้ยอลังการงานสร้าง แต่พายเบิ่งอีกจักหน่อยครับ อีกจักหน่อยอีกจักหน่อยอุ้ย สุดยอดเลยเชิญชวนทุกคนนะครับผู้ใดอยากใกล้ชิดครับมาหน้าแล้งด้วยครับจากประมาณเดือน2หรือว่าเดือน3ครับ โอ้แม่เฒ่าแล้วอาบน้ำแล้ววะ โอ้กระดอกกระเดี่ย เอ้าเด็กหน่อยซุ่มนั่นมันขามใส่วะ
มันเขากล้องว่า
แม่นบ่
อืม
ขามพี่บ่
มันไปแต่ห้องแล้วมันเม็ดเลย
มันก็ไปได้วะ โอ้ย ฮึบ
มันเขากล้องไงมันเรียกไปไหนเดียว
วะ อึ๊บ อ๋อ สุดยอดครับ บรรยากาศน้ำตกครับ
ปวดปวดถ้าจะต้นไหนเลย
โอ้กระดอกกระเดียพูด ทำไปอาบน้ำกัน
ก็จะปวด
เขาก็จะไปนี่แล้วนี่ เดี๋ยวผมจะพาไต่ไปเบิ่ง
แดงขาวๆอะไร
<laughs>
คนก็
โอ้ดอกกระเดีย
โอ้ยท่าน
โอ้ ถ้ามีหมู่ผมสิขึ้นอยู่ครับนี่มันขึ้นได้ครับมันเป็นหินก้อนใหญ่เลยสามารถที่จะไปยืนทั้งนี้ได้แล้วก็ถ่ายรูปได้เลย โอ้ เจ้ามาผิดทางเขาไปพุ่น อ๋อกระดอกกระเดียอลังการงานสร้าง อันนี้ก็จะเป็นสลิงครับสลิงที่ยึดกับ หน้าผาเพื่อที่จะไปโหนโตพุ่นครับโหนโตพุ่น อุ้ย อุ้ยอุ้ยปลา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  โอ้ยคือสิไปได้ ท่านบ่ไปพุ่น อลังการงานสร้าง กระดอกกระเดี่ย อันนี้ก็น้องๆเพิ่นพากันมาอาบน้ำครับขุดมันแล้วพากันมาอาบน้ำ โอ้ อร่อยอเลียกระรอกกระเรีย ร่างกายงานสร้างน้ำตกแซ่พระ คุ้มค่าด้วยครับผมว่าคุ้มค่าได้ครับ 10,000 นี่ถือว่าคุ้มค่าเลยล่ะ คุ้มค่าเกินราคา 10,000 นี่ เชิญชวนทุกคนครับเชิญชวนทุกคนมาหน้าแล้งครับ หน้าแล้งจะเป็นฤดูที่น่าท่องเที่ยวอีกฤดูหนึ่งครับ เพราะว่าอย่างเพราะว่าเราสามารถที่จะลงมาสัมผัสกับบรรยากาศน้ำตกได้แบบใกล้ชิดครับอย่างเช่นที่น้องๆเพิ่นมาอาบน้ำนี่แหละครับ อู้ น้ำวนน้ำวนน้ำวน เป็นแอ่ง โอ้กระดอกกระเดี่ย <laughs> เอาดีดองดอง โอ้อลังการงานสร้างหน้าฝนนี่คือจะคักเนาะ ก็จะแบบนั้นแน่เหรอ อู้ทางในเนี่ยเป็นถ้ำเป็นเทิบเป็นหน้าผาเนี่ยครับเนี่ย กระดอกกระเดี่ยโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอากันบ่ โอ้ กระดอกกระเดี่ย <laughs> โอ้ น้ำพานหินครับน้ำตกครับสุดยอดครับอลังการงานสร้างน้ำตกแซ่พระครับ ไปแล้วผมไปอาบน้ำกัน โอ้ย หม่องนั้นน่าจะเลิกผมว่า น่าจะเป็นหม่องน้ำออก สุดยอดอีหลี โอ้อลังการงานสร้าง ไปเมื่อกันเด้อบัดนี้เด้อบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย เมื่อแล้วเมื่อแล้ว ไปท่านี่บ๊ายบาย มา เมื่อแล้ว เจอกันใหม่ รอบหน้าจะมากินข้าวน้ำเด้อ
ได้ได้แต่ด้านนอกมันนี้มาบ่ทันเนาะ
<laughs> เออเสียดายแท้หิวข้าวพอดีเลย
อ๋อเสียดายได้
<laughs> โอ้ยกระดอกกระเดีย ร่างการงานสร้างอาบน้ำตกครับ น้ำตกแซ่พระครับว่านาแรงมันสามารถที่จะ เอารถเข้ามาได้นะครับ เข้ามาได้บ่ได้มา บ่คือหน้าฝนนะครับหน้าฝนมันก็จะเอารถจอดอยู่เทิงแล้วก็ย่างลงมาแต่หน้าแล้งนี่คือเราสามารถที่เอารถลงมาแล้วก็สามารถที่ย่างมาใกล้ชิด ย่างมาอาบน้ำย่างมาอาบน้ำย่างมากินข้าวปลาย่างมาตั้งแคมป์อยู่นี่ได้แบบสบายเลยครับนี่เห็นบ่ครับสังเกตบ้างครับ ทีมงานทางนี้กำลังอาบน้ำอาบในกันสุดยอดบรรยากาศครับก็เชิญชวนทุกคนครับเชิญชวนทุกคนมาท่องเที่ยวกันได้ครับ เมือง สนามไซแขวงอัตตะปือสปป.ลาวครับน้ำตกแซ่พระครับ ไปครับเดี๋ยวเดินทางต่อครับก็มีอีกหนึ่งน้ำตกครับที่ผมจะพาทุกๆคนไปครับก็คือน้ำตกเซ่ป่องไล่ครับน้ำตกแซ่ป่องไล่ครับเมืองสนามไซแขวงอัตตะปือสปป.ลาวครับเดี๋ยวก็ตัดภาพไปน้ำตกเลยครับ